อ๋อ เด็กเปิดเทอมแล้วเนาะเพิ่งเปิดใช่ไหม <coughs> โรงเรียนนนเดือนนี่กี่ปีแล้ว โรงเรียนนนเดือนกี่ปีทราบไหม50 50 ปี50กว่าหรือ50พอดี
ปีนี้พอดี
พอดีเลยเหรอโอ้
ว่าจะทำผ้าป่า
อ่า
50 ปีของโรงเรียน
อ๋อ
แต่ว่าได้ประชุมคณะกรรมการ
อืม
อยากให้ศิษย์เก่ามา
อ่า สิบ
อยากทำหน้าอาคาร
อ่า
ทำรัศมี
อืม
ได้เห็นได้ ก็ตอนนี้มันเล่นอยู่แต่ตอนนี้พระอาจารย์ไปสร้าง
อ่า
นอนเปลี่ยนที่อีกค่ะ
<laughs> ก็ยังดี
ว่าจะทำหน้าอาคาร
อืม
แต่ว่าข้างหน้าโรงเรียนเทปูนไว้หมดแล้ว
อืม
ขาดแต่องศา
อืม
ว่า ขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์อยากสนใจ
อืม
ทำบุญร่วม
อ่า <laughs> 50 ปีโรงเรียนบ้านตาด100เนาะ รู้สึกจะ100โรงเรียนที่อะไรเนี่ย ทานอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะทานอะไรนะ บ้านทานทิพย์กี่ปีแล้วโรงเรียนนี้ โอ้101นะโอ้มากกว่าบ้านตาดอีก101เพื่อหลบ ก็หลวงปู่ท่านก็ได้ไปช่วย โรงเรียน โรงเรียนไม่มีที่ อะไรที่ประชุมของโรงเรียนเนาะ กลายเป็นแถวหน้าชั้นด้วยหรือเปล่าที่ทำ ประชุมฮะ ว่าโรงเรียนไม่มีที่ประชุมเหมือนกันอันนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ถึงม.3 ได้ไปช่วยปูกระเบื้องช่วยโรงเรียนอยู่ที่วัด <laughs> โรงเรียนนนเดือนนี่ก็ทำหลายอย่างอยู่มั้ง
ทำรั้ว
ทำรั้วทำกำแพง ทำที่กัน แล้วก็ทำหอพระนะหอพระ
มีทาสีให้ด้วย
ทำให้ โรงเรียนแถบนี้ทางวัดเราได้ช่วย สิ่งที่ส่งเสริม เป็นอันดับหนึ่งก็คืออยากช่วยให้เด็กได้ มีระลึกถึงพระ ระลึกถึงพระเป็นเรื่องที่สำคัญ บางทีเรามองข้าม เวลาที่เด็กเติบโตมาเนี่ยต้องต่อสู้ในสังคมปัจจุบัน สู้ไปแล้วมักจะ เพลี่ยงพล้ำซะเยอะ โอกาสที่จะไม่เพลี่ยงพล้ำมากกว่าเพลี่ยงพล้ำ เราจะเอาหลักใจมาจากไหน วิชาความรู้ที่เรียนมา ก็ไม่ได้แก้ความเพลี่ยงพล้ำในใจได้ แก้ได้เฉพาะ หาอยู่หากิน บางทีเพลี่ยงพล้ำ ก็ทำใจไม่เป็น หรือบางทีประสบความสำเร็จ บางทีก็ลืม พอประสบความสำเร็จก็ลืมหมดนะ คนประสบความสำเร็จนี่ไม่ได้หมายความว่าจะสอนง่ายนะ พ่อแม่เคยแนะนำได้ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง พ่อแม่ไม่ฟังละครูก็ไม่ฟัง เพื่อนฝูงมาเตือนก็ไม่ ความสำเร็จในที่สุดมันก็เลยกลายเป็นความเพลี่ยงพล้ำต่อไปได้ เพราะฉะนั้นหลักธรรมะเนี่ยจึงสำคัญ หลักธรรมะ เพราะนั้นที่ไปเน้นตามโรงเรียนต่างๆก็คือเน้นเรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจเพื่อที่เขาจะได้ มีหลักจิตหลักใจ คอยเตือนตัวเอง ในยามที่ประสบผลดีก็เตือนตัวเอง ไม่ประมาท วันหนึ่งก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำการงานก็เพลี่ยงพล้ำ โรคภัยไข้เจ็บเพลี่ยงพล้ำ ความไม่แน่นอนของชีวิตซึ่งสารพัดอย่างแห่งความไม่แน่นอน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผันแปร และเราไม่เคยฝึกจิตฝึกใจเตรียมรับมือเลยพอเราเจอเรื่องให้เกิดความผันแปรทำใจไม่ได้ ทั้งที่ประสบความสำเร็จอยู่นั่นแหละ เพราะนั้นความสำเร็จก็เลยเป็นความสำเร็จที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเท่าไหร่ อย่างที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านออกบวชเพราะท่านพิจารณาเรื่องเหล่านี้นะ ท่านอยู่ในช่วงที่ สมบูรณ์พูนผล มีความมั่นคง 100% อะไรไม่ได้ถือเป็นอุปสรรคเลยในชีวิตของท่าน มีแต่สิ่งที่ส่งเสริมแต่ท่านมาเห็นความไม่แน่นอนแค่นิดเดียวเท่านั้น ท่านเรียกว่าต้องหาทางออกเลย ทางออกนี้เป็นทางออกสำหรับพวกเราทุกคนเพราะเป็นทางเดียวกัน หลวงตาใช้พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางเป็นทาง ทางนี้แหละเป็นทางออกของพวกเรา การที่เราไป จมอยู่ในความทุกข์ไม่ใช่ทางออก การที่เราเพลิดเพลินอยู่ในความสุข ไม่ใช่ทางออก ทางสายกลางคือทางที่ไม่ติดไม่คล้องในทั้งสองทาง มัชฌิมาปฏิปทา เพราะนั้นทางสายนี้นี่แม้แต่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว ท่านก็เดินตามทางสายนี้และท่านก็เอามาบอกมากล่าวว่าที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ธรรมเห็นธรรมมานั้นน่ะ ถูกต้องแล้วนะพวกเรา อันนี้ ทางสายนี้ไม่ได้ใช้แต่สำหรับผู้เป็นพระอรหันต์นะแม้แต่พวกเราทั้งหลายที่จมอยู่ในความทุกข์ทั้งหลายเนี่ย ก็เอาไปใช้ได้ ใช้ได้ทันทีเกิดผลทันทีท่านถึงว่าธรรมะเป็นอากาลิโก พอนำมาใช้ทันทีปรับจิตปรับใจความทุกข์เราจางลงได้ทันทีถ้าเราไม่มาใช้ก็ทุกข์ทันที หรือหลงเพลิดเพลินอยู่ทันที เนี่ยเพราะนั้นธรรมะของพระเจ้าจึงมีผลอยู่เสมอไปสำหรับผู้น้อมนำมาปฏิบัติ <coughs> ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เห็น ดีขนาดไหนก็ไม่เห็นเหมือนอาหารหิวขนาดไหนก็ตามไม่เอามารับประทานก็หิวอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงเปรียบธรรม แต่ท่านบอกว่าธรรมะนี่เป็นธรรมะที่มีรสชาติ ดียิ่งกว่าทั้งหลายทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรส ทั้งปวง อะไรจะ อร่อยอร่อยขนาดไหนก็ตามสู้รสแห่งธรรมไม่ได้ เพราะนั้นนี่พวกเราก็ต้องลองพิสูจน์ดูลองน้อมนำมาปฏิบัติดู <coughs> ทางหลวงปู่นี่ท่านก็เมตตาท่านเป็นครูบาอาจารย์มาเก่า <coughs> ท่านก็เห็นความสำคัญของเด็กอย่างนี้มีบังเอิญมาประจวบเวลากัน <laughs> สองโรงเรียนโนนเดือ <coughs> ก็เป็นเส้นที่พระท่านบิณฑบาต เป็นหมู่บ้านเนี้ยไปเป็น บุผ่านบิณฑบาตเป็นหมู่บ้านที่ใส่บาตรวัดนี้แล้วก็บ้านกกสะทอน ทางวัดเราก็ช่วยทั้งสองโรง โรงนู้นยังไปบิณฑบาตไม่ถึงนะโรงอะไรบ้านทานอะไรนะจำชื่อ ทานทิพย์เหรอ นั่นแหละอยู่อำเภอหล่มสักนะแต่เคยไปบิณฑบาตอยู่ที่ภูทับเบิกเคยไป สมัยที่ไปวิเวกทางภาคเหนือ แล้วก็ไล่เลียงมาแถวพิษณุโลก แล้วก็ลองไปดูแถวนั้นดู ไปเป็นสถานที่ที่น่า แล้วก็เป็นบิณฑบาตกับชาวเขา หมู่บ้านนั้นบ้างหมู่บ้านนี้บ้าง ไปพักในช่วงอากาศกำลังหนาวเหน็บ ตอนนั้นยังไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนทุกวันนี้ ไป ก็เป็นช่วงที่หนาวมากเพราะว่าอยู่สูงลมพัด ก็แต่ก็ได้ประสบการณ์ที่ดี <laughs> ก็เลยประทับใจถ้าพูดถึงก็เลยถ้าพูดถึงย่านนั้นก็ต้องถามถึง <laughs> นี่ก็ได้มีโอกาสได้ไปช่วยอยากจะช่วยมากกว่านี้ นะอยากจะช่วยมากกว่านี้แต่ว่า วัดก็กำลังถ้าเป็นภาษาหลวงตากำลังเครื่องร้อนเหมือนกัน <laughs> กำลังเครื่องร้อนว่าช่วยเยอะแยะไปหมด ช่วยเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะไปหาถ้าผลิตธนบัตรได้เนี่ยเว้ยจะช่วยเต็มที่เลยงั้น <laughs> ผลิตไม่ได้ <laughs> ก็ได้แต่อาศัยน้ำจิตน้ำใจของท่านทั้งหลายนี่แหละที่มาแบ่งไปทางโน้นแบ่งไปทางนี้แม้กฐินนี่ที่มาทำกฐินนี่ก็เป็นกฐินเพื่อช่วยอันนี้เน้นไปทางโรงพยาบาล คนเจ็บคนป่วย คนเจ็บคนป่วยนี่คือคนที่ประสบทุกข์ทันที นั่นแหละ คราวนี้พอถึงเวลาที่ประสบทุกข์แบบนี้นี่วิชาความรู้เอ่ยตำแหน่งหน้าที่เอ่ยอะไรที่ดีทั้งหลายทั้งปวงพอประสบโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมารู้เลยว่าโอ้ความรักอื่นเสมอตนไม่มี นั่นแหละนี่เป็นคำที่พระพุทธเจ้าท่านบอกเพราะว่าทุกอย่างสิ่งนั้นที่จะทำให้เรามีความสุขสิ่งนี้จะทำให้เรามีความสุขทำให้เราเป็นที่พึ่งของเราพอโรคภัยไข้เจ็บมาเกิดขึ้นกับตัวเราเท่านั้น ทุกอย่างถอยหนีหมดเหลือแต่ โลกเรากับเราว่ากันเถอะนี่แหละเนี่ยซึ่ง ธรรมะจะจำเป็นที่สุดเลยในยามนี้ เพราะว่าที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมคือเรื่องนี้พิจารณากายก็เนี่ยกายของเราเนี่ยแหละเอามาพิจารณาเวทนาความ เจ็บไข้ได้ป่วยความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกาย แล้วมันมีผลมาถึงใจไหมนี่ท่านให้พิจารณา การที่ท่านพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเพื่อพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของกายตามความเป็นจริงของเวทนา ว่าเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายเราเนี่ย มันเกิดขึ้นในใจเราด้วยไหมเกิดขึ้นในใจเราด้วยเราสามารถพิจารณาว่าเป็นอันเดียวกันไหม หรือความที่เราไปยึดในความเจ็บว่าเป็นเราเนี่ยมันทำให้เรายิ่งทุกข์ขึ้นไป แต่ถ้าเราสามารถพิจารณาด้วยความใช้สติและปัญญาจากการที่เราอบรมบ่มนิสัยมาเอามาพิจารณาเวทนาว่าเวทนานี้เป็นแต่เพียงเวทนาภายนอกไม่ได้ซึมซับเข้ามาสู่เวทนาภายในใจของเราเนี่ยเราพอจะแยกแยะได้ไหม นี่ศัพท์ของหลวงตาท่านใช้คำว่าแยกธาตุแยกขันธ์ก็คือแบบนี้แหละแยกกายแยกเวทนาแยกจิตแยกธรรม หรือแยกกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละธรรมะจึงจำเป็นมาก ยิ่งในยามประสบทุกข์โศกโรคภัยเนี่ยธรรมะจะเห็นเลยว่าไม่มีอะไรประเสริฐเลิศยิ่งกว่าธรรมเพราะสิ่งอื่นช่วยเราไม่ได้ ผู้นั้นช่วยเราไม่ได้เงินช่วยเราไม่ได้ สิ่งที่จะช่วยเราได้คืออะไรหยูกยาก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งถ้าถึงที่สุดแล้วหยูกยาก็ช่วยไม่ได้หมอก็ช่วยไม่ได้ สายระยงระยางต่างๆช่วยไม่ได้อะไรที่ช่วยได้การพินิจพิจารณาตรงนี้แหละเพราะนั้นตรงนี้จึงเป็นธรรมโอสถเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดของชีวิต เราจะไปฝึกเอาวันที่เราเจ็บเดี๋ยวพอเราเจ็บแล้วเราจะพุทโธให้มั่นเลยงั้นเถอะได้ไหมโอ้ขนาดธรรมดามันยังไม่อยู่เลย <laughs> นะพอจะถึงวันนั้นเนี่ยโอ้ยมีแต่ความร้อนรนกระวนกระวายมีแต่ความทุกข์ดิ้นรน เลย ไม่สามารถจะอยู่อย่างสงบได้ พระโมคคัลลาเนี่ยท่านโดน โจรนะตีนะทุบตี ทุบตีจนร่างกายแตกเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้พิจารณาเรื่องเหล่านี้มาก่อนท่านต้องเจ็บขนาดไหนนี่ท่านโดนตีแต่ท่านเป็นผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชท่านสามารถสมานได้ สมานแล้วก็โดนตีอีก เอ๊ะเป็นอะไรสมานแล้วก็โดนตีอีกว่างั้นอ๋อเราเคยทำกรรมบาปมา ในอดีตเราเคยทำร้ายพ่อแม่ เราเคยฆ่าพ่อแม่มา นับตั้งแต่ชาตินั้นที่เราทำร้ายพ่อแม่ทุกชาติโดนทำร้ายมาตลอดทุกชาติไป ตายด้วยการโดนทำร้ายตลอด เพราะฉะนั้นแม้เราจะมีฤทธิ์มีเดชถึงขนาดสมานกายได้เนี่ยใช้อำนาจของจิตเนี่ยสมานกายได้ท่านผู้ลีใช้อำนาจจิตเนี่ยยกคนได้ เอานูนนูนยกขึ้นขึ้นขึ้นนูนเด็กชายชื่อมนูน พอบอกยกขึ้นเด็กตัวลอยขึ้นเลยเนี่ยท่านใช้พลังจิตท่านพ่อลีหลวงตาแหละมาเล่าเอง นะเล่าเองว่าท่านพ่อลีเนี่ยท่านทำได้หลวงปู่ฟั่นเพ่งให้รถจักรยานล้มได้ เครื่องบินเนี่ยเพ่งให้หยุดเครื่องหยุดเดินได้ท่านบอกอุ้ยท่านเกือบไปแล้วว่างั้นเนี่ยเกือบจะไปเพ่งเครื่องบินแล้วโชคดีที่ไม่ได้ไปเพ่งว่างั้น <laughs> ท่านมาระลึกไม่งั้นคนบนนั้นตายหมดเนี่ยท่านว่าเนี่ยอำนาจจิตมีพระโมคคัลลาจึงไม่ได้เป็นที่สงสัยสำหรับองค์หลวงตาหรือครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ท่านฝึกจิตฝึกใจเนี่ยท่านสามารถที่จะเพ่งได้แต่อำนาจกรรมเหนือกว่าเพ่งได้แล้วจะมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวโดนตีอีกโดนตีอีกว่างั้นแต่ท่านก็เลยสมานมาเพื่อไปกราบลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพาน ไม่สามารถสมานไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะอำนาจกรรมเหนือกว่าทุกอย่าง เรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนี่ท่านไปสร้างกรรมที่ไม่ดีไว้แม้จะทำกรรมดีมาในชาตินี้ขนาดไหนก็ตาม ทำดีถึงขั้นเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตามแต่กรรมเหล่านั้นยังตามมาให้ผลอยู่เพราะนั้นท่านก็โดนนี่พระโมคคัลลา ท่านช่วยกันมา ภพชาติต่างๆนะพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธเจ้านี่ท่านช่วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะในนิทานชาดกท่านเคยเล่าอดีตชาติให้ฟัง ท่านบอกว่าที่พระเทวทัตคิดทำร้ายท่านเนี่ย คิดทำร้ายท่านลอบฆ่า สั่งส่งคน ส่งมือปืนมามือปืนคือนายฉมังธนูนี่เป็นมือปืนส่งมาไม่รู้กี่ชุดฟังธรรมพระเจ้าออกบวชหมดนะ <laughs> นั่นแหละส่งมาฆ่าแท้ๆส่งมือฆ่ามานั่นแหละนี่จะเรียกว่าสารพัดอย่างที่จะทำร้าย จนถึงขั้นที่เรียกว่าทำผู้คนทำร้ายโดยปกติไม่ได้ก็ทำร้ายให้เกิดความเข้าใจผิด เนี่ยท่านบอกว่าที่ทำร้ายเราไม่ได้แต่เพียงชาตินี้ และที่พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยมาช่วยเหลือเราก็ไม่ได้มีแต่เพียงชาตินี้ในชาตินั้น เราเนี่ยเคยเกิดเป็น <coughs> พระพุทธเจ้าเกิดเป็นกวาง นะ พระสารีบุตรเกิดเป็นนก <coughs> พระโมคคัลลาเนี่ยเกิดเป็นเต่า โดนนายพรานนายพรานคือเทวทัต จับทำบ่วงทำอะไรไว้ปรากฏว่ากวางไปติดบ่วง ติดชนิดที่ดิ้นไม่หลุดเลย เป็นบ่วงที่แน่นหนามากทำยังไงเนี่ยมีเต่ามีนกเนี่ยช่วยเต่าเนี่ยกัด พยายามกัดเชือก บ่วงให้ขาดใช้ความพยายามมากกัดจนเลือดกลบปาก ทำยังไง กัดเท่าไหร่ก็จะไม่ขาดดังนั้นนกเลยต้องไปถ่วงเวลากลัวนายพรานลุกขึ้นมาแล้วจะรีบมาเอาทำไงนกก็เลยบินไปดักพอออกจากบ้านปุ๊บบินไปแล้วไปจิกเลย <laughs> ไปจิกเลยถ่วงเวลาโอ้ยวันนี้ซวยจังเว้ยเปิดออกมานกบ้ามาจากไหนมาจิกเรายังไม่ถึงเวลาละนี่เขาพวกนายพรานเนี่ยเขามีจับยามสามตา สามตาก็คือดูเวลาว่าเวลานี้ไม่เป็นมงคลเว้ยเก็บไว้ก่อน อันนี้รออีกสักพักหนึ่งไปออกหลังบ้านพอไปออกหลังบ้านมันนกก็ตามไปจิกอีกงั้นเนี่ยโอ้ยอะไรวะวันนี้เอาเดี๋ยวรอให้อรุณซะก่อน <coughs> ออกเช้ามืดไปไม่ดีเดี๋ยวรอให้สว่างซะก่อนเหมือนกันนกก็ยังกวนเหมือนกันแต่เพื่อถ่วงเวลา เอาจนกระทั่งสามารถกัดขาดแต่กัดขาดแล้วเต่าหมดสภาพกวางหนีได้ เต่าหมดสภาพอยู่แบบหมดกำลังเลยว่าไง <coughs> นายพรานมาเห็นก็เลยเอ้า แม่เสียดายดูก็รู้ว่าจับกวางได้อันนี้มาเห็นเต่าหมดสภาพเอาเต่าแทนก็ได้วะแล้วอุ้มเต่าใส่ย่ามอย่างนั้นแขวนไว้ พอกวางเห็นอย่างนั้นทำยังไงกวางก็เลยล่อ ทำให้เห็นว่าอยู่แถวๆนี้นายพรานเห็นก็เลยเอ้าเดี๋ยววิ่งตามไปจับ พรานก็หนีไปและทำท่าทิ้งรอยไว้ทำท่าฝังรอยไว้ตรงที่ชื้นๆแฉะๆว่าไปทางโน้นอะไรงั้นเถอะที่แท้หลอก กวางวกกลับมาช่วยเต่า นะมายกย่ามออกแล้วก็ใช้กวาง ใช้เขา เนี่ย ทำย่ามให้ขาดเต่าก็เลยค่อยๆเลื้อยออกมาคลานออกมาได้นะ <coughs> คืบคลานออกมาไปได้แล้วก็เลยบอกเอาพวกเราแยกย้ายกันเต่าก็เลยแยกย้ายลงน้ำกวางก็แยกย้ายหนีเข้าป่าแล้วก็นกเธอพาลูกของเธอให้ไปห่างไกลจากนี่เถอะนายพรานนี่ใจร้ายว่างั้นเถอะ <laughs> นายพรานก็ต้องใจร้ายแหละเนาะเพราะ <laughs> นั่นแหละนี่เป็นคู่ ปรับคู่กรรมคู่เวรกันมาตั้งแต่นั้น นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระอะไรนกนี่ช่วยพระนกเป็นพระสารีบุตรมีสติปัญญาที่จะช่วย ทวงหน่วงเหนี่ยวให้ปัญหานั้นไม่เข้าถึง เต่าก็กัดสุดชีวิตเลยใช้กำลังวังชาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยเพื่อนให้ได้เห็นไหมรักกันมาประสานกันมากลมเกลียวกันมาตั้งแต่ครั้งนั้นพอมาเป็นครั้งพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมนี่อันนั้นคือชาติที่ยังเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ก็ยังมีหัวจิตหัวใจช่วยเหลือกันพอมาถึงชาติที่ อะไร มาเป็นพระพุทธเจ้านี่พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ไปปราบพระเทวทัตนะตอนที่พระเทวทัตแยกสงฆ์ออกไป แยกสงฆ์ออกไปกลุ่มหนึ่งสงฆ์กลุ่มนั้นเข้าใจว่าพระเทวทัตนี่เคร่งครัดมาก ถืออะไรฉันมังสวิรัติใช้ผ้าบังสกุลอยู่โคนไม้ไม่อยู่กุฏิ ไม่เคยเห็นพระองค์ไหนจะเป็นพระมักน้อยสันโดษเท่าพระเทวทัต พระพุทธเจ้าเนี่ยดูสิ ทำตัวหรูๆหลาๆฉันก็บางทีก็ไปอย่างนั้นอย่างนั้นเรียกว่าไม่ทำตัวมักน้อยสันโดษเหมือนเทวทัตเลยก็เลยดึงสงฆ์ไป พระโมคคัลลาก็เลยใช้ฤทธิเดชที่เคยกัดมา ท่านมีฤทธิเดชท่านก็ ทำให้พระเทวทัตนี่หลับไหลเอ๊ะวันนี้ง่วงเหลือเกินเว้ยงั้นหลับไหล ไม่อยากจะลุกขึ้นเลยก็ ในขณะที่พระสารีบุตรนี่ท่านเป็นผู้มีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาดท่านก็แสดงธรรม ให้เห็นถึงคุณของพระพุทธเจ้าให้เห็นถึงโทษของพระเทวทัตเราอย่ามาติดแบบนั้น การที่เรามองว่าแบบนั้นแบบนั้นเป็นความเคร่งครัดแต่เพียงภายนอกใจที่แท้จริงไม่เคร่งครัดก็ได้เนี่ยเป็นแค่ฉากหน้าฉากหลังหลักที่แท้จริงมัชฌิมานี่แหละ ความพอดิบพอดีไม่ได้ถือตัวว่าเคร่งครัดไม่ได้ดูถูกใครว่าย่ำแย่เดินตามเส้นทางสายนี้อะไรเนี่ยเอาไปเอามาพระเหล่านั้นท่านก็เข้าอกเข้าใจ กลับมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าหมดเนี่ยท่านช่วยกันบอกเห็นไหมพวกเธอไม่ได้พระโมคคัลลาพระสารีบุตรไม่ได้ช่วยเราเพียงแค่ชาตินี้ดึงหมู่ดึงพวกกลับมาช่วยเรามาตั้งแต่ชาตินู้นนี่ท่านรักใคร่กลมเกลียวกันมา เนี่ยวันนี้นี่ มีข้าวหลามลูกศิษย์หลวงปู่สังวานนะ <laughs> เนี่ยมาทำโรงทานให้ หลวงปู่สังวานกับหลวงตานี่แปลกมากนะหลวงตาท่านทำอะไรก็ตาม พอบอกช่วยชาติปุ๊บหาทองปุ๊บหลวงปู่สังวานนี่ท่านไม่ได้เคยมาใกล้ชิดติดพันกับหลวงตานะแต่พอว่าอย่างนี้ปุ๊บทุ่มเทสุดชีวิตจิตใจทำกับหลวงตาทุกอย่างเคียงคู่ตลอดหาเงินหาทองช่วยถ้ามีการทำอะไรที่มีการรักษาพระศาสนาโดยการประชุมสงฆ์ชำระอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลในหมู่ในสงฆ์พวกเราหลวงปู่สังวานเอาด้วยหมดจนหลวงตาท่านยกย่องว่าหลวงปู่สังวานนี่คือแขนซ้ายแห่งการช่วยชาติหลวงตาเนี่ยท่านเป็นผู้นำอยู่แล้วก็คือแขนขวาแต่มีแขนขวาแล้วมีแขนซ้ายด้วยเคียงคู่กัน ความยากลำบากของการรักษาชาติรักษาพระศาสนา รักษาสาม ความสำคัญแห่งชาติศาสตร์กษัตริย์นี่จึงเดินลุล่วงสำเร็จได้เห็นไหมท่านไม่ได้มาเล่าว่าท่านเป็นอะไรกันมาไม่ได้มาเล่าแบบนี้แต่ที่แน่ๆความลงจิตลงใจความถึงจิตถึงใจให้กันเนี่ยชัดเจนเลยว่าท่านนี่เรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเคยช่วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่งั้นจะมาลงกันให้ได้นี่แหละนี่ท่านจึงเป็นผู้ที่เรียกว่าเดินเคียงข้างตลอดมานี่ลูกศิษย์หลวงปู่สังวานกับลูกศิษย์หลวงตาเราจึงได้ผูกพันกันมีอะไรก็ตามได้ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยไม่ได้ช่วยวัดนะวัดต่างวัดนี่รู้สึกเป็นวัดซอมซ่อด้วยกันนะแต่เราช่วยอะไรช่วยส่วนรวมนี่ช่วยโรงพยาบาลได้ช่วยโรงเรียนได้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติที่หลวงตาท่านเน้นเรื่อง คลังหลวงเพื่อรักษาทุนสำรองของชาติรักษาค่าเงินบาทพวกเรานั่นแหละไม่ใช่ค่าเงินบาทพวกเราตกต่ำถ้าค่าเงินบาทพวกเราตกต่ำพังทลายเงินที่เราสะสมไว้ทั้งชีวิตล้มไปด้วย ที่ไม่ล้มเพราะอะไรเพราะมีทุนสำรองตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าหนุนหลังที่เรียกว่าหนุนหลังธนบัตรคือความหมายแบบนี้ มีแต่ธนบัตรอย่างเดียวไม่ได้ไม่มีค่าคือเศษกระดาษ ต้องมีสิ่งที่หนุนหลัง สิ่งที่หนุนหลังต้องมีค่าอย่างแท้จริงนี่แหละทองคำหรือเงินสกุลที่แข็งค่าจึงจำเป็นต้องใช้ในการหนุนหลังทำให้ธนบัตรของเราเลยไม่ใช่เป็นแค่เศษกระดาษทำให้เหรียญของเราไม่ใช่เป็นแค่เหรียญโลหะเอ๊ะเหรียญนี่ทำไมมันมีค่า1 บาทเป็นแค่โลหะแบงค์นี่ทำไมนะแค่กระดาษธรรมดาเลยเนี่ยเผาไฟก็ไหม้ ทำไมจึงซื้อขายได้เงินในบัญชีเป็นแค่ตัวเลขกดแอปปุ๊บโอนปั๊บอย่างนั้นมันเป็นได้ยังไงมีค่ามาได้เพราะมีสิ่งที่หนุนหลังนี่แหละคือสิ่งที่หลวงตาให้ความสำคัญ เราไม่รู้จักเราเรียนมาขนาดไหนแต่เราไม่รู้จักว่าอะไรคือค่าที่แท้จริง ต้องให้พระอย่างหลวงตามาสอนเห็นไหมล่ะลองคิดดูแล้วกันให้พระอย่างหลวงตามารักษาท่านสำคัญไหมเพราะนั้นธรรมะจึงใช้ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่วันเกิดตั้งแต่วัน เติบโตจนกระทั่งถึงวันเจ็บไข้ได้ป่วยวันตายแม้กระทั่งใช้ได้สำหรับการรักษาทรัพย์สมบัติของเราว่าใช้แบบไหนเราจึงจะไม่ติดหนี้ติดสินพลุงพลังเราจึงจะไม่มั่นเราจึงจะมีความมั่นคงในชีวิตธรรมะของพระเจ้าจึงเป็นธรรมะที่เป็นสวากขาตธรรมเป็นธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วใช้ได้กับเราทุกอย่างเพียงแต่เราจะใช้เป็นหรือเปล่าเรานำมาใช้เป็นไหมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใช้ธรรมะเป็นหรือเปล่าโอปนยิโกเป็นไหมไม่เป็นถ้าไม่เป็นต้องฝึกให้เป็นต้องพินิจพิจารณาให้เป็น ฝึกฝนสติและปัญญาให้เป็นเราจะน้อมนำธรรมมาใช้ได้ตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งถึงหลับเลยทีเดียวเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิ วาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาธุขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
เดี๋ยวตอน เดินตักอาหารนี่พอพระท่านตักแล้วเว้นช่วงนิดนึงให้แม่ชีก่อนนะ
นี่ ใคร
ให้แม่ชีก่อนแล้วค่อยตาม
ใคร
ด้วยอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ ทางนั้นทางศาลา